และลำดับต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราค่ะจะพบกันกับพี่ชิต วิชิตซ้ายเกล้าผู้เขียนเงินเฟ้อ คือคดีอาญา ผู้ที่เปลี่ยนเส้นทางจากนักทำคราฟต์เบียร์สู่โลกการเงินยุคใหม่นะคะ ขอเรียนเชิญพี่ชิตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คอแห้งพิชิตจิบแป๊บหนึ่ง วันนี้พิชิตอยากจะมาพูดเรื่องโอกาสความหลากหลาย ความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งพิชิตเชื่อว่า Bitcoin คือคำตอบ Bitcoin คือเส้นนำทางที่จะพาพวกเราไปถึงจุดนั้น แต่พอเรามาพูดถึงก่อนจะไปถึงคำว่าความหลากหลาย ความเจริญรุ่งเรือง diversity and prosperity หลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องมีความหลากหลายด้วยวะ เพราะหลายคนคนส่วนน้อย มึงอย่าหลากหลายเลย เชื่อกูเถอะ แต่คนตัวเล็กเราบอกว่าเฮ้ยขอให้ฉันได้ได้มีโอกาส ขอให้ฉันได้เล่นบ้าง จริงๆแล้วความหลากหลายมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพื่อการที่จะได้ไปต่อ เพื่อการที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนนะครับ เพราะว่าพิชิตมองว่าความหลากหลายเป็น insurance ความหลากหลายทำให้เกิด resilience ความหลากหลายจะกำจัดจุดอ่อน เพราะถ้าเราไม่มีความหลากหลาย แสดงว่ามันอาจจะเราอยู่ในสิ่งแวดล้อม a single point of failure ก็ได้นะครับ too big to fail จริงๆมันควรจะ fail ไป แต่ fail ไม่ได้นะครับ เพราะทุกคนชีวิตทุกคนกลับต้องไปพึ่งพาจุดๆนั้น จนกระทั่งว่า benefit ตกอยู่ในมือคนส่วนน้อย ทุกคนส่วนใหญ่ต้องช่วยกันจ่าย ทั้งๆที่ว่ามัน fail ไปแล้ว ก็ไม่อยากให้เราจะต้องตกอยู่ในกับดักแบบนั้น เพราะฉะนั้นสำคัญคือเราต้องดำรงไว้ซึ่งความหลากหลาย เพราะความหลากหลายเป็น insurance เพื่อ make sure ว่าเราจะได้ไปต่อ but how ทำยังไงที่เราจะสร้างความหลากหลาย ทำอย่างไรที่เราจะดำรงไว้ซึ่งความหลากหลายพวกเราทราบไหมครับว่าความหลากหลายมันเกิดได้ยังไง ความหลากหลายที่ยั่งยืนและมั่นคง มันต้องตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของหลักการที่เป็นจริงที่เป็นธรรมะ อาจจะเรียกว่า principle อาจจะเรียกว่า protocol หลายคนสับสน พี่ชิต ผม believe ใน shitcoin ก็ไหนพี่ชิตบอกว่าคุณเชื่อในความหลากหลาย เห็นไหมครับว่า shitcoin ควายคอย หมาคอย แมวคอย นี่คือความหลากหลายที่พี่ชิต no เพราะคอยเหล่านั้นมันไม่ได้ตั้งมั่นอยู่บน principle ที่จริง เพราะความหลากหลายที่นำไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืน มันต้องตั้งมั่นอยู่บนหลักการที่จริง และพี่ชิตก็พูดบ่อย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถ้าเราหาความจริงนั้นเจอ เราก็เอามันเป็นฐานเพื่อที่จะ build อย่างอื่น on top ขึ้นไป เป็น layer เป็น layer เรามองไปที่ไหน เรามองไปที่ใต้น้ำ เรามองไปในป่า เรามองธรรมชาติ เรามอง Internet Protocol ที ซี พี ไอ พี ทุกสิ่งทุกอย่างมันตั้งมั่นอยู่บน principle เดียวนะครับ แล้วมันส่งเสริมความหลากหลาย ความหลากหลายมันจะ emerging มันจะเป็นปรากฏการณ์ตั้งอยู่บนหลักการที่เป็นจริง สรุปเราต้องหา principle framework หลักการที่จริงให้เจอ ต้องหาให้เจอ ซึ่งเรียกว่า North Star เรียกว่าดาวเหนือ เมื่อเราเจอดาวเหนือ direction สำคัญกว่า speed นี่คือความหมาย แต่ make sure ว่าเราใช้ชีวิตเพื่อจะหาดาวเหนือให้เจอ เราจะมีความหลากหลายในเชิงของเศรษฐกิจ เราจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพ่อแม่พี่น้องประเทศของเราได้ principle ที่มันรองรับเนี่ยมันคือ free market มันคือ concept ของตลาดเสรี concept ตลาดเสรีมันดียังไงอย่างแรกเลย มันส่งเสริมการแข่งขันบิ๊กจิมบอกเมื่อกี้ การขุดบิตคอยน์มันแข่งขันแบบเสรี ถ้ามึงไม่ใช่มืออาชีพ อยู่ได้ไหมครับ อยู่ไม่ได้แสดงว่ามันขับเคลื่อนให้ทุกคนเป็น professional ตลาดเสรีขับเคลื่อนทุกคนเป็น professional มันอินไว้ มันสร้างโอกาสให้ใครก็ได้สามารถจะแข่งขัน แต่จะอยู่รอดได้ต้องเป็นมืออาชีพ เราจะประสบความสำเร็จเมื่อ concept framework เป็นตลาดเสรีเป็น free market พี่ชิตเห็นว่าหัวใจ to win ที่จะชนะ สาม อย่าง หนึ่ง โฟกัส โฟกัสเพื่อจะเป็นมืออาชีพสอง time to be you have to be expert professional professional take time พวกเราเคยได้ยินคำว่า ten years rule ไหมกว่าเราจะเป็น professional กว่าเราจะเป็นกูรูกว่าเราจะเป็น expert เรื่องใดเรื่องหนึ่ง take time take time มากๆ นอกจาก take time แล้วต้องทำมันอย่างต่อเนื่องด้วย นี่คือสาม step เท่านั้นที่คุณจะเป็นผู้ชนะใน Free Market Principle ได้ แล้วถามว่าวันนี้เรามี diversity หรือยัง เรามี prosperity หรือยัง ยัง ถ้ามันยังก็แสดงว่า something wrong something wrong กับคอนเซปต์ free market free market ที่เป็นแค่ fake fake ที่เป็นเพียงแค่ illusion เราคิดว่าเราอยู่ใน free market แต่ free market economy ตลาดเสรีจะมีไม่ได้ นอกเสียจากว่าเราจะมี free market money มันดันมีเงื่อนไขตรงนี้ แต่พี่ชิตถามว่าตั้งแต่จำความได้ ตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบสี่ แล้ว มีใครเคยพูดถึง เวลาเราจะเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจประเภทนี้ ประเทศนี้มีใครพูดถึงหนึ่ง concept หนึ่ง fundamental ที่ทำให้ทุกอย่างมันแย่ขนาดนี้ว่าปัญหา mechanic มันอยู่ที่ money money is not free money มันถูก control money มันถูก manipulate ธนาคารกลาง Central Bank รัฐบาล ทุกคนสามารถจะ dictate และก็ interfere สามารถจะควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่าง จนมันไม่ใช่เป็น free market money แล้วเราก็ยังมาเถียงกันในเรื่องของคอนเซปต์ต่างๆ ทั้งๆที่หัวใจที่เราจะต้องโฟกัส มันคือ money เพราะ money คือปุ่มปุ่มเดียวที่ทำให้กลเกมของ free market อ่ะมันเป็น fair game ง่ายๆ ประเทศไทยมี productivity สูงมาก ผลิตสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อไก่ต่างๆ เหล่านี้ได้ คือทุกคนเป็นผู้ประกอบการเป็นโปรดิวเซอร์ที่ดี แต่แค่อเมริกาพิมพ์เงินสร้างเงินเฟ้อ บาทแข็ง แค่นี้มึงก็ส่งออกไม่ได้แล้ว แล้วระบบเศรษฐกิจที่อะไรวะ ทั้งทั้งที่ว่าเราตั้งใจทำทุกอย่างตามกติกา แต่กฎของเงินมันไม่แฟร์ และเราจะชนะในเกมนี้ได้ยังไง แสดงว่าเราต้องทำให้เงินเป็นเงินที่แฟร์ เป็นเงินที่เกิดจาก free market money ซึ่งวันนี้เรามองซ้ายมองขวามองบนมองล่างเราก็รู้อยู่แล้วว่าคำตอบมันคือ Bitcoin เพราะ Bitcoin มันคือ Free Market Money Bitcoin จะเข้ามา save Philosophy Spirit ของคำว่า Free Market มีคนเคยบอกว่า ถ้ามันนี่มันสร้างง่าย เงินมันสร้างง่าย Easy money ความหลากหลายจะยาก prosperity ความเจริญรุ่งเรืองก็จะยิ่งยาก เพราะเงินมันสร้างง่าย แต่ถ้าเงินมันสร้างยาก เงินมัน scarcity เงินมันมีจำกัด ใครก็ไม่สามารถจะผลิตเพิ่มได้ กติกาของเงินแฟร์เปิดเผย โปร่งใส เป็นจริง immutable change ไม่ได้ Bitcoin มันมีความสำคัญในเวทีโลกถึงวันนี้ได้นะมัน beyond ความเชื่อพิชิตเชื่อว่าที่ Bitcoin มันอยู่ในจุดศูนย์กลางของการพูดคุยระดับโลก เพราะ property ของมัน property ของการเป็นเงิน scarcity mobility invisibility เราไล่ไปนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ หก คุณสมบัติ แต่มีคุณสมบัติเพิ่มอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับ ซึ่งเราไม่เคยเจอเงินประเภทนี้มาก่อน ก็คือคุณสมบัติที่ เจ็ด ก็คือ immutable ก็คือ change ไม่ได้ มัน predictable ได้แล้วนะครับ ซึ่งกติกาที่มันเปิดเผยโปร่งใสตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่มัน reliable ที่ทุกคนสามารถจะเข้าใจและก็เข้าถึงมัน มันถึงทำให้เราเนี่ยนะ มี peace of mind ที่จะมุ่งมั่น ที่จะเป็นมืออาชีพ ที่จะ low time เพราะอะไร เพราะมัน certain แล้ว มันมีกติกาที่ certain มัน secure เพราะมัน certain แต่ถ้าเราไม่ certain ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าเราไม่แน่ใจ ถ้าเราไม่ fix fix ที่เปลี่ยนไม่ได้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะอุทิศตนเพื่อทำให้ตัวเราเป็นมืออาชีพในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ เราไม่สามารถจะ low time ได้ เหตุผลที่เรา low time ได้เนี่ย because I feel certain แล้วถ้าเรา low time ไม่ได้ เราไม่สามารถจะนำไปสู่โอกาสและความเจริญรุ่งเรืองได้ สรุปง่ายๆก็คือ โลกจะมีโอกาสมีความหลากหลายเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไม่ใช่เพราะราคา Bitcoin ขึ้นสูงขึ้น เพราะ Bitcoin จะมาทำให้ free market มันแฟร์ เราต้อง restore free market กลับคืนมา ถ้าไม่มี Bitcoin we have no chance แทบจะไม่มีโอกาสเลยพี่ชิก็เฝ้ารอ ทุกคนฝันถึง free market ผู้ใหญ่ฝันพูดถึง free market แต่ไม่เคย mention ว่า solution เนี่ย จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายมันคืออะไร make it fair game เพราะฉะนั้นพี่ชิก็เลยเชื่อว่า Bitcoin เป็น game changer scarcity money มันจะสร้างโอกาส opportunity abundance สำหรับทุกคนพี่ขอจบการพูดในวันนี้เพียงแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ